เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำครูกวางครูกวางพาไปละตามไปเลยตามไปได้เลยไป อนุบาลไปพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อน ใช่เดี๋ยวอนุบาลจะทานข้าวแล้วไปเข้าห้องน้ำก่อนเนาะไปเข้าห้องน้ำไปเตรียมตัวทานข้าวนะคะน้องอนุบาลเนาะ โอเค พวกเราประกวดพร้อมไหมคะ นักเรียนฟังนะ ที่หนึ่งนะ นักเรียนต้องแนะนำตัว แนะนำตัวว่าชื่ออะไร อยู่ชั้นอะไร สองอย่าง ฟังให้ดีอะไรนะพูดสวัสดีค่ะ หนูชื่อ แล้วก็ตามด้วยชื่อของตัวเองเนาะอยู่เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1 2 หรือ 3โอเคนะคะ ให้น้องป.1 ก่อนเนาะดีไหมคะพี่ ดีโอเคอ่ะน้องป.1 เริ่มจากพี่แซคพี่แซคมายืนตรงนี้เลยลูก แซคมายืนตรงนี้เลยค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หนูชื่อ ธีรวิทย์
ไปไหนล่ะจะประกวดเราประกวดท่องอ่ะ ถือไม้แล้วท่องเลย พร้อมนะกรรมการรอ หนึ่งสองสามแมว ท่องได้ไหม ไม่ได้ลงไปค่ะไม่ได้ลงไปค่ะคนต่อไปไตเติ้ลค่ะมาไตเติ้ลมาเลยลูก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ผมชื่อ เด็กชาย กนทร นนแหยมชื่อเล่นน้องไตตัน อยู่ชั้น6 ขวบ
เก่งมากเก่งเก่งแล้วท่องแมวเหมียวได้ไหม อยู่ป.5 หนูท่องแมวเหมียวได้ไหม นะหนึ่งสองสาม
แมวเอ๋ยแมวเมีย ลูหลับปากเปียวเป็นหนับนาน คอยเลีย เลียวเป็นหนับนาน เอาเรียกเลี้ยวเมียว เสก มา ไทย ใจ เรา จะเจอ
ปรบมือให้ไตเติ้ลด้วยเก่งมากลงไปรอข้างล่างเลย